กำลังหมุนเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะมาอยู่ที่จังหวัดตากนะคะ กลับมาบ้านแล้วค่ะทุกคน อยู่ข้างๆนี้นะคะ
ชื่น
เจอพ่อแล้ว
ชื่นใจ
ชื่นใจก่อน
แน่นลูก
<laughs> วันนี้เดี๋ยวมาทำกับข้าวกันเนาะ ข้าวเย็นนะคะ ข้าวเย็นเป็นอะไรพ่อ
คั่วเต้าเจี้ยว
คั่วเต้าเจี้ยวนะคะ
ในการแกงยอดปลายประกอบ
อ่ากับแกงใบมะกอกทำสองอย่างนี้ ตอนนี้พ่อกำลังหาวัตถุดิบ
เดี๋ยวเจอกัน
จะกลับกล้องในใหม่ไลฟ์สดทีไรนี่นะยากทุกทีเลย
เนาะ ก็จะหาวุ้นเส้นอยู่เลย
อ่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามานะคะ มาทำกับข้าวตอนเย็นกันค่ะ พ่อบอกโซหา โซหาวุ้นเส้นนะคะ
มันใหญ่ๆเนี่ย เจอละ
นานๆทีเนาะเรามาไลฟ์สดกันนะคะ
เก่งที่อยู่
วันนี้ที่จังหวัดตากแดดร้อนมาก อย่าเรียกว่าวันนี้เลยเนาะพ่อเนาะร้อนทุกวันเนาะ
แม่น
หาอะไรบ้างนะพ่อ
ซอสพริกแกง
ซอสพริกแกงนะคะ
ไป
คุณนกถามมาว่าทำอะไรทานกันคะ
คั่วจอดเจี้ยวครับ
<laughs> วันนี้ใหม่ไลฟ์นานมากนะ ใช้เน็ตมือถือไม่รู้ว่าจะกระตุกหรือเปล่าด้วยนะคะ ถ้ากระตุกนี่ต้องขอโทษทุกคนด้วยเนาะ เพราะว่าเน็ตที่บ้านมีปัญหานะคะ
ซอยหอมแดงลูก
อ่ะ ครัวบ้านๆมาอีกแล้วจ้ะ
ยังไม่ได้เปรี้ยวเลย
<laughs> ผัดเต้าเจี้ยวก็จะซอยหอมแดงกันก่อน ไม่ได้เข้าครัวกับลุงชาตินานมากเลยนะคะเนี่ย
เกินปีได้ป่ะลูก
ประมาณเกือบครึ่งปีได้นะคะทุกคน อ่ะ ถ้าใครคิดถึงพ่อกดไลค์ให้หน่อยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้เนาะ
ครับ ขอบคุณขอบใจกันนักที่เติมหากันเด้อ
<laughs> อ่ะ พ่อบอกขอบคุณนะคะที่คิดถึงหากัน พ่อใช้หอมกี่หัวเนี่ย
หอมแดงห้าหัว
แล้วก็อันนี้เป็น
ลูกโดด
แหมลูกโดดอีกแล้ว ใช้ อันนี้ไม่ใช่
นี่พอลูก
อันนี้พริกขี้หนูป่ะพ่อ
พริกสดพริกแจ่วสด
พริกแจวสด
ไปตั้งบ่ข้างกัน
มาค่ะ ตั้งกระทงกระทะนะคะ นี่ค่ะ กระทะก็บ้านๆอย่างนี้เลย
นี่
พ่อมาอยู่ด้านซ้ายก็ได้ พ่อถนัดอีซ้ายอ่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ request มาว่าเมื่อไหร่จะเห็นพ่อทำกับข้าวสักทีนะคะ วันนี้ก็มาแล้วนะคะ กลับมาที่บ้านนะคะ กับครัวบ้านๆ ครัวลุงชาติสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งด้วยเนาะ
กินก่อน อันนี้กระเจียว
นี่คือเต้าเจี้ยวเมืองตาก
แม่น พ่อกินก่อนเจียวหรือยัง
ถุงถุงละกี่บาทนะพ่อ
ห้าบาทหรอก
ห้าบาทอ๋อนิ้วจิ้มกินอย่างนี้เลยเนาะ
ว่าเป็นส้มไม่ยังกินพ่อ
ส้มก่อน
เป็นนั่น
อ่ะส้มแล้วนะคะ เปรี้ยวแล้ว พ่อเตรียมอุปกรณ์แล้วนะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ คั่วเต้าเจี้ยว
มาเดี๋ยว
สูตรโบราณตั้งแต่รุ่นย่า นี่คืออาหารหลักของคนจังหวัดตากนะคะ คือใหม่มาทีนี่กินเต้าเจี้ยวไป สามสี่ วันแล้วทุกคน กินทุกวัน เดี๋ยวรอพ่อเตรียมของเนาะ เอาหอมกับพริกไปคั่วในน้ำมันก่อนใช่ไหมพ่อ
แม่น
คุณนกบอกว่าพ่อเปิดร้านอาหารสิ
ยังมมีหารเลยลูก
วันนี้แดดส่องนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนใช้อันเนี้ยกระสอบบังแดดเอาข้างนอก เพราะว่ามันส่องลงกระทะ ไม่งั้นตอนถ่ายนะ แสงมันจะสะท้อนนะคะ อื้อหือ
กินข้าวลำเนาะ อยู่ที่น้ำพริกอ่องน้ำพริกคั่วใส่หมู
อันนี้เราต้องผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ
เมื่อมันเหลืองสักหน่อยก็จะได้แล้วลูก เต้าเจี้ยวมันเปรี้ยวลูก ใส่น้ำตาลทรายน้อยเดียวมันก็บะลำลูก
ป้าเอมอยู่ดีมีสุขบอกว่าลำแต๊แต๊เจ้า
มากินเด้อที่จังหวัดตากครับ
<laughs>
อ่าก็อาจจะเจียวใส่ละ
ต่อไปเทเต้าเจี้ยวลงไปนะคะ โอ้โห
อื มเดี๋ยวทำโมสังโฆ
พ่อบอกนะโมสังโฆ
กับน้ำตาลเนี่ย
ดูกระปุกน้ำตาลซะก่อน เก่าแก่มาก โอ้ยพ่อกิน จะจามเอ้ย
สี่ช้อนก็
พี่เอมบอกว่าของชอบพี่เลยเจ้า
มากินช่วยกัน
คั่วกับแจ้วเนาะ เหมาะขนาด อันนี้เราใช้ไฟ ให้ดูไฟค่ะ ไฟแรง เต้าเจี้ยวมันก็จะสุก ก็จะสุกดีเนาะ ให้มันเดือดอย่างนี้นะคะ เคล็ดลับในการทำเต้าเจี้ยวพ่อบอกว่า เราต้องเจียวหอมให้เหลืองให้ถึง ไม่อย่างนั้นพอใส่เต้าเจี้ยวไปถ้ามันยังไม่เหลืองนี่ไม่หอมเลยเนาะ
แม่นลูก อันนี้ลูกโดดเขียวๆเนี่ยหันก่อน
อ่า
พริกแกว ทำยากระจาได้แล้วลูก
พ่อจำได้ไหมครั้งแรกที่ที่แบบได้กินเต้าเจี้ยวเลยครั้งแรกในชีวิตที่ตอนไหน
ของไข่
ตอนเด็กๆอะที่พ่อกินเต้าเจี้ยวอะครั้งแรกเลยอะจำได้ไหม
ลูกย่าทำให้กินตั้งแต่น้อยๆแล้วลูก
เขาเรียกว่า
สองสามขวบสามขวบสี่ขวบก็กินเต้าเจี้ยวแล้ว
อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นผัดเต้าเจี้ยวในตำนานไหม
แต่แต่บอกแม่นแม่นลูก
ในตำนาน
ปองคั่วก็เต้าเจี้ยว
พ่อแรกคั่วกับแจ้ว
เอาละเจอกัน
ได้แล้วเหรอ
ได้ละ
อ่ะทุกคนดูนะคะพอมันเดือดปุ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 ดอย่างนี้พ่อเบาแก๊สถือว่าใช้ได้
บาวแก๊สละ นี่ หน้าหางลามมันก่อน
พ่อใส่น้ำตาลไปแล้วเนาะ
ใช่ไปแล้ว
อือหือเสร็จไปแล้วนะคะทุกคนหนึ่งเมนูตั้งแต่ใหม่ไลฟ์สดมานี่นะ ใช้เวลาตอนนี้ประมาณเจ็ดนาทีนะคะกับการทำเต้าเจี้ยวถือว่าไม่นานเลยเนาะ ใครชอบเมนูนี้นะคะกดไลค์ให้พ่อชาติหน่อยเนาะ เต้าเจี้ยวนะคะ
ครับ
หากินยากมากด้วยเพราะว่าจังหวัดอื่นเขาจะดองเต้าเจี้ยวไม่เหมือนที่ตากนะคะเต้าเจี้ยวที่ตากนี่คือจะอร่อยมากๆโอเคเดี๋ยวพ่อตักใส่จานเลย
ได้ลูกตัวหาถ้วยก่อน
พ่อบอกไปซ้อหาถ้วยก่อนนะคะ <laughs> โอเคทุกคนก็เป็นหนึ่งเมนูนะคะที่ทำเสร็จไปแล้วเนาะอันนี้ใหม่เปลี่ยนมาใช้กล้องหน้านะคะ เนี่ยช่วงนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยทุกคนคือหน้าใหม่นี่อ้วนขึ้นนะคะทุกคนน้ำหนักประมาณห้าสิบห้าได้แล้วนะคะจากห้าสิบเอ็ดพอหลังแต่งงานไปนี่น้ำหนักขึ้นมาสี่กิโล อ้วนขึ้นเยอะมาก อ่ะ พ่อเทใส่ถ้วยแล้ว
นี่
น่ากินเนาะ
แม่ลูก
เอาจิ้มกับแตงนะคะกินกับน้ำพริกก็ได้ ผักต้มเนี่ยค่ะอร่อยมากคลุกข้าวกินกับแค่หมูแค่นี้ก็อร่อยแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่ลูกตีก็พอแล้วข้าวหมดหม้อหมดหาย
อ่ะ พ่ออย่าลืมปิดไฟด้วย
ปิดละ
อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเอาไปเก็บแล้วเมนูที่เราจะทำนะคะก็คือ ใบมะกอก
แม่ลูกเตรียมไว้ละ
อ่ะ ใหม่มาให้ดูเมนูถัดไปนะคะเป็น แกงมะกอก ต้นมะกอกเนี่ยค่ะ ก็อยู่ข้างในบ้านเลยเดี๋ยวให้ให้พ่อพาไปดูไหม
ก็ฟันไปแล้ว
เอาพ่อฟันไปแล้วเหรอ
แม่ฟันไปแล้วใบมันเนี่ย
อ๋อแต่เราเคยทำคลิปไปแล้ว ทำคลิปตั้งแต่พ่อไปเด็ดใบมาเลยมั้ง
มันจะจ๋าน้อยอยู่ไปเก็บไปนี่ก่อน
ใบอะไร
ไม่ใช่อม
อ๋อใช้ชะอมด้วย
อืม
ตามมาดูหลังบ้านเรานะคะ
เขียนลูก
วังงูเงี้ยวเด้อ <laughs> ของบ้านนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่ที่เรานะคะ
น้อยหน้านี่ลูก
อ่าน้อยหน่า ปีนี้น้อยหน่ามีไม่ค่อยเยอะนะพ่อเนาะ
แม่น
นาน เอามาทั้งก้านเลยเหรอ
อ่อนมันคว้าง
วันนี้นะคะใหม่ มาแบบถ่ายทอดสดจากบ้านเลย มีใช่ไหมพ่อชะอมอ่ะ
นี่
เอายอดอ่อนๆนะเนาะ
ผักละลูก นี่ละผักละมันหอ
บ้านเราเรียกผักหละนะคะ
แม่นลูก ไม่ต้องไปซื้อลูก
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มาดูการทำอาหารของพ่อชาติเนาะ วันนี้พ่อทำผัดเต้าเจี้ยวนะคะ สูตรต้นตำรับเลยนะคะ โบราณมากตั้งแต่รุ่นย่า ทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำ เมนูแกง แกงยอดมะกอก ใส่วุ้นเส้นแกงบ้านๆ
ใช่ผักละ
เออ แล้วก็มีผักหละก็คือชะอมด้วย ชะอมหลังบ้านนี่ก็อยู่ยงคงกระพันเนาะ
พอละใส่น้อยเดียวพอ
ไหนใช้เยอะไหม
น้อยเดียวพอลูก
อ๋อ เพราะว่าเราเราทำหม้อเล็ก
กินมันแห้ง
มาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในครัวกัน
มียอดมะขามนี่ลูก เอาได้ต้มยอดมะขามกินนะ
นี่ไงต้มยอดมะขามใส่หมูสับก็อร่อย แดดแรงมาก
นี่แก่แล้วลูก
มีมะขามต้นน้อยอยู่สองต้นนะคะ วันนี้มาแบบครัวลุงชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน อ่า
อืม
เตรียมที่นั่งประจำแล้วเนาะ
แม่น
พ่อก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ
ล้างครับ ล้างไปรอบนั้นลูก
ใครที่ไม่เคยเห็นใบมะกอกเนาะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เอาตรงยอดๆมันออกมา มันจะเปรี้ยวๆหอมๆ
โอ้ย
สวัสดีค่ะพี่แนทครัวเตาถ่าน เอาละค่ะพ่อ
ฟองหงายท้องปานกระดัง
ตากหงายไปแล้วค่ะ พ่อตากหงายค่ะทุกคน <laughs> พี่แนทครัวเตาถ่านบอกว่าสวัสดีจ้ะน้องใหม่ ชาติย่าหยางกิน
เจ๋งย่อมประกอบลูก
อ่าแกงยอดบกอกนะคะ
อยู่ที่ไหนก็ ก็ถามอ่ะ
อ่า
ที่มันกดมา
เพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูแล้วเนาะ ใครอยู่จังหวัดอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยเนาะ มื้อเย็นนี้กินข้าวกับอะไรนะคะ มาแชร์เมนูกันหน่อยเผื่อจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆ มา ที่บ้านเราจะเรียกผัดเต้าเจี้ยวว่าคั่วกะแจ้วค่ะ แม่นแล้วค่ะ <laughs> ต่อไปอาเด็ดยอด อันนี้พ่อเด็ดยอด เป็นใบมะกอกนะคะ
ใบยมๆนี่กระจายได้แล้วลูกนี่ก็ มันอ่อนอยู่
ใบยมๆก็คือใบเหี่ยวๆนั่นเองนะคะ
ไม่ใช่ โยมโยมหมายถึงว่าใบที่มันมันยังบอกแก่ลูก กับ
ยมๆอ่า
กับนิ่มๆ ถ้าสักๆมันก็แก่เนี่ยนี่กินได้หมดเลยน้องโยมโยมเนี่ย
อ่า อ่า โอเค อันนี้เอามาหั่นใช่ไหม แกงยอดบะกอกใส่วุ้นเส้นลำลำ
ใส่หมูสับน้อย
กลิ่นแมลงนี่เนาะ
แม่
อืม
พอละ ประหยัดค่าต่างใช้หมูน้อยเดียวก็พอแล้ว หมูแปลงลูกกินผักนักๆวุ้นเส้นพ่อยังไม่ได้แช่เลยใหม่
<laughs> เอาวุ้นเส้นเทใส่ไปเลยไม่ได้หรอ ไม่แช่อะ
แช่น้ำสักหน่อยไม่ได้เหรอมันจะเบิร์นหรือเปล่า
ใครไม่เคยใช้ใบมะกอกทำกับข้าวนะคะ ลองมาดูเมนูนี้ค่ะ
ไม่ได้ลูก
มันจะมีความหอมในแบบมะกอกนะคะ ที่หาจาก ใบอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้ มันจะไม่เหมือนกัน มาใหม่ให้ดูใบมะกอก กลิ่นมันจะหอมหอม
แม่นลูก
มาค่ะ ต่อไปผักหละ ล้างเสร็จปุ๊บเด็ดนะคะ ไหนพ่อรูด อ่ะโชว์วิธีการรูดผักหละนะคะ ทำยังไง how to รูดผักหละนะคะ เด็ดก้านอ่อนๆ แล้วเวลารูดรูดทวนใช่ไหม
นี่อันนี้แก่อีลูก
อ่า วิธีการรูดผักชะอม ใบชะอม ก้านอ่อนๆก็เอาได้หมดเลย
พอแล้วลูก
นิดเดียวเนาะ
อืม
แต่กลิ่นมันจะติดปากติดคอเลยเด้อ
แม่นลูก
ชะอมแล้วก็ใช้ประมาณนี้นะคะ นิดเดียว
อันนี้เกล็ดน้ำน้อยก่อน
ต่อไปเดี๋ยวพ่อจะแช่วุ้นเส้นไว้สักพักหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวพ่อต้องทำพริกแกงเหรอ
แม่นลูก
พ่อจะตำไหมพริกแกงอ่ะ
หมูสับนะ
เอาพริกแกงที่ซื้อมาแล้วก็คั่วคั่วเลย
แม่ แม่นลูก ไม่ต้องใส่กะทิก็ได้นะใหม่นะเก่งที่เก่งธรรมดาพอละ
อืม วันนี้ทำแบบบ้านๆนะคะ
ใส่น้อยใส่เยอะมันก็เบิร์นลูก
ที่บ้านเรียกวุ้นเส้นอืดว่าเบินนะคะ
มันจะเบิร์น
แต่คนเหนือเขาจะเรียกว่าบึนนะพ่อ
บอก
บึนมันบึนอ่ะ
อืม ใช่อันนี้แหละ
ตอนนี้ระหว่างรอ ลุงชาติ
ลงโค้งทางแล้ว
ค่ะลงคงค้างจริงๆเด้อ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ ก็วันนี้ค่ะเราทำเมนูสองเมนูเนาะมีผัดเต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็มื้อเย็นเนี่ยจะเป็น แกงมะกอกใส่วุ้นเส้นหมูสับนิดหน่อย เอาไว้ซดน้ำให้คล่องคอนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยรอพ่อ
น้ำกระทะ
เคลียร์กระทะ พ่อจะใช้กระทะเหรอพ่อไม่ใช้หม้อเหรอ
แกงกระด้าก็ได้ลูก
อ่าแล้วแต่
เบิร์นน้อยเด้อ
<laughs> จะเริ่มทำเลยเหรอ
ทำเลย ปิดแล้ว เอาเห็ดอยู่ในตู้เย็นเลย
ใครที่ยังไม่มีเมนูนะคะ
ต้ม
ลองเอาผัดเต้าเจี้ยวนะคะ สูตรพ่อเนาะแล้วก็แกง ใบยอดมะกอกเอาไปลองทำเย็นนี้ก็ได้นะคะ ยังพอหาวัตถุดิบทันนะกี่โมงแล้วเนี่ย
ง่ายๆลูก
ตอนนี้เพิ่งบ่ายสองพ่อจะบ่ายสาม
เดี๋ยวพ่อมีธุระลูก
พ่อมีธุระนะคะทำกับข้าวตั้งหัววันเลยเนาะ <laughs> มา เอาพ่อมาอยู่ด้านนี้ดีกว่า ไม่ค่อยถนัด
อ่าเทน้ำมันละกระทะร้อนละ
เทน้ำมันลงไป
อ๋อเดี๋ยวพอละ น้อยอ่ะ มีพวกที่แกง แกง
อ๋อพ่อต้องคอยหยิบของฝั่งนู้นใช่ไหม
แม่นพ่อบอถนัด
อ่ะถ้างั้นมาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้
ใส่พริกแกงให้น้อยแต่คนชอบ
อันนี้เป็นพริกแกงนะพ่อ
พริกแกงเผ็ดธรรมดาเนี่ย ทำครับเลยลูก แกงน้ำมันเป็นท้องกันลูก
แกงน้ำมัน
แม่ บาน้ำมันนะเติมน้ำไปสักนิดลูก นี่มันแห้ง
อือหือพ่อกลิ่นสุดๆสุดยอด <laughs> อือหือ
ป้าหน่อยบอกกินผงชูรสนะเออ
ตอนนี้พูดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ จะไอเด้อ
มันจาง
ทุกคนดู
ว่า
อือหือ กลิ่นฉุนแต๊ะแต๊ะ
สูตรหน้าบ้านนะลูก
อือหือตำโมสังโฆ ให้ดูนะคะพริกแกงผัดกับหมูน้ำมัน
กลัวเคี่ยวมันเหลืองไปทางกับน้ำใส่ลูก เอาละปล่อยน้ำจากหน่อย
ถ้าเห็นกล้องสั่นนี่ไม่ต้องแปลกใจนะคะใหม่จามค่ะทุกคน <laughs> กลิ่นมันสุดจริงๆอ่ะ พ่อกินเข้าปากเข้าคอด้วยค่ะ
หน้าแดงเลย
น้ำตาเล็ดแล้วเนี่ย น้ำมูกไหลเลยอะ <laughs> จามเสียงดังนะเนี่ย ใครที่แวะมาตากนะคะ ซื้อเต้าเจี้ยวกลับไปแช่ตู้เย็นได้เลยนะ เพราะว่าพ่อ พ่อก็เอาไปให้ใหม่ไงตอนไปอยู่ที่สมุทรปราการอะแช่เต็มตู้เลยตอนนี้ยังไม่เสียเลยนะคะทุกคนเก็บเอาไว้ได้นานมาก
ตั้งหลายเดือนนะลูก
ใช่ อันนี้เราใส่น้ำเปล่าไปแล้ว
ใส่น้ำเปล่าแล้วอันนอกประกอบใส่เลยเดือดแล้ว
อ่าน้ำกำลังเดือดๆเลยนะคะ ใส่ยอดมะกอกค่ะ
กินง่ายๆลูก
อันนี้พ่อเปลี่ยนจากหม้อมาเป็นกระทะเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นง่ายๆด้วยนะคะ
แม่น แล้วก็
สีใบมะกอกก็จะเปลี่ยน เป็นสี อันนี้เลยเป็นสีเหลืองๆพ่อ
แม่นลูก มันจะออกเปรี้ยวๆเข้ากัน
น่ากิน มันเปรี้ยวอย่างนี้เราต้องเติมน้ำมะขามปะ
ไม่ต้องเติมแล้ว
เนาะ อ๋อให้มันเปรี้ยวใบมะกอกใช่ไหม
ธรรมชาติของมันลูก
อืมแล้วพ่อปรุงใช้อะไรบ้าง
น้ำปลากับน้ำตาลนิดเดียว
โอ้โห ง่ายมากค่ะทุกคนใช้แค่น้ำตาลกับน้ำปลานะคะ ในการปรุงรสส่วนความเปรี้ยวเนี่ย ไม่ต้องใช้น้ำมะขามเปียก แต่ว่าใช้ตัวใบมะกอกแทนแค่นี้เองเนาะ
นิดเดียว
น้ำตาลพ่อใส่ไปประมาณช้อนช้อนหนึ่งอะช้อนโต๊ะ เดือดปุดๆเลยเด้อ อันนี้น้ำปลานะคะ ส่วนใหญ่พ่อยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ
พอ กะเอา
ปรุงแบบปรุงแบบไม่ชิมค่ะทุกคนแต่ออกมาเอออร่อย ถือว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะเนี่ย
ไม่ใส่สะอม
ต่อไปใส่ชะอมเหรอ
นั่น
อ่า
ต้องใส่เยอะเรากินมันแรง
วันนี้ใหม่ LIVE นะคะ ยาวมากตอนนี้ยี่สิบนาทีแล้วค่ะทุกคน
น้ำหมกปอกอร่อยไหม
ถือกล้องถือกล้องเมื่อยเหมือนกันนะนี่ ไม่ได้ใช้ขา
อ่า
ที่จับเนาะ
เอาวุ้นเส้นใจ
ต่อไปใส่วุ้นเส้นค่ะ
หน่อย
กลิ่นหอมมาก กลิ่นชะอมนี่มาผึบผับเลยนะ
กินเด้อ
แล้วรู้ได้ไงว่า แล้วเมนูนี้พ่อไปเอามาจากไหน
ทำเอง
ทำเอง
อืม
ปกติตลาดบ้านเรามีขายปะ
เอาบะหมี่
ไม่มีเนาะ ไม่เคยเห็นเลย
แม่ เสร็จแล้ว
อันนี้สูตรลุงชาตินะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อือหือ ให้ดูใกล้ๆเลย ให้ดูใกล้ๆ น่ากินไหมคะ สีจะประมาณนี้น้ำขลุกขลิกค่ะ พ่อพ่อว่าน้ำน้อยไปไหม
หมดน้อยแล้วหายสุด
เนาะ เดี๋ยวก็จะเอาใส่ถ้วยเนาะ สวัสดีค่ะพี่แคท วันนี้นะคะมาตอนใกล้จบเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะไปดูย้อนหลังได้เนาะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ วันนี้อยู่กับพ่อค่ะ เพราะว่าใหม่มาอยู่ที่ตาก อยู่ถึงวันอาทิตย์นี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยววันจันทร์หน้าใหม่จะขึ้นไปเชียงใหม่เนาะ โอ้ย เหงื่อแตกมากค่ะทุกคน จังหวัดตากเนี่ยนะคะ <laughs> จังหวัดตากแล้วก็จะร้อนประมาณนี้ นี่ขนาดเปิดพัดลมตัวเล็กๆยังไม่ค่อยช่วยเลย <laughs> นี่นะคะ ก็เดี๋ยว พ่อก็จะใส่
เสร็จแล้ว
อันนี้ โหยตอนนี้โทรศัพท์ใหม่ร้อนจี๋เลย คิดว่าน่าจะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้เสร็จ LIVE โอเค แกงง่ายๆบ้านๆนะคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ อีกหนึ่งเมนู น่ากินมากควันขึ้นเลยกำลังร้อนๆนะคะ ก็ไว้กินตอนเย็นเนาะ
แม่นก
มา โอ้โห รู้สึกเป็นไงบ้าง ได้ทำกับข้าวโชว์
จามลูก
จามเมื่อกี้จามเสียงดังอ่ะ จนไก่หลังบ้านสะดุ้งเลยเด้อ
แน่นนี่ลูก
อืม ดูเหงื่อเราแตกขึ้นมาเลยเนาะนี่ พ่อแตกไหมเหงื่อแตกไหม
<laughs> บอกค่อยมือ
หัวเหม่งก่อน
หัวเถอะ
<laughs> โอเค ฝากอะไรไว้กับเพื่อนๆไหมพ่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตัวครับ
โอ้โห อันนี้ลูกอ้อนแหละ
แน่น
ลูกอ้อนแหละ
อินดูเด้อประชาติตัวน้อย
<laughs> ตัวน้อยแต่แต่อะตัวน้อยบ่น้อยอ่ะดูอ่ะ
ๆอืม
<laughs> ดูตัวน้อยบ่น้อยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ใหัม่กับพ่อต้องลาไปแล้วนะคะ
คร บ
ถ้าชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตาม
สวัสดีครับ
ของกดติดตามใหม่ด้วยนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องพ่อรู้ไหมว่าเปลี่ยนเป็นชื่ออะไร
ไม่ใจหนุน แม่นหมอ
แม่นเก่งมากนะคะ ตอนนี้จะทำเป็นรูปแบบไลฟ์ไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับแม่บ้านนะคะ ตามติดชีวิตแม่บ้านใหม่ ก็จะไม่ได้ทำกับข้าวอย่างเดียวแล้วเนาะ แต่ก็จะมีเรื่องของพาไปเที่ยวนะคะ เรื่องของงานบ้านงานเรือนอย่างนี้ เรื่องของมีพ่อบ้านเข้ามาแจมด้วยนะคะ มีปลายตอนนี้ปลายกลับบ้านที่สมุทรปราการแล้ว ใหม่ก็อยู่บ้านยาว เดี๋ยวคราวหน้าพ่อมีเมนูเนาะ เราเอามาทำกันอีกดีกว่า เอาไหม
ได้ลูก
โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จามก็สิ ไม่รู้ว่าจะถ่ายแต่ตรงนู้นมาไงก็พอดีได้เตรียมอะไรทุกอย่าง
<laughs>
ผม